ไทยมาแล้วคืนนี้ปิ่นไทยมา
ปิ่นไทยคือ
ปิ่นไทยมาแล้วคืนนี้
โอ้ยออกแดดโอ้โหหล่อมาก
อย่าลืมนะครับหนึ่งทุ่มเท่าไหร่นะ
หนึ่งทุ่ม
หนึ่งทุ่มทุกวันเสาร์อาทิตย์ครับฝากด้วยครับปิ่นไทย
เฮ้ย
วันนี้เรามาเจอคุณกันนะครับ สตาร์ไลท์มีอะไรปรึกษาผมได้
ครับทำอะไรนะ ทำอะไรนะ
เหมือนเราคุยคนละเรื่องกันนะ
ของฝากจากพี่มิกน้องการนะฮะ ฮาย อ้าว แปลงให้ดูหน่อย ฮะ เลยจ้าเริ่มเลยจ้า เออ เอามาติดเองอ่ะ ดูสิน่ะ ฮะ
ดูดิ